สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Sakura School Simulator นะครับ และวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นนักมวยนะ โอเค ในคลิปนี้เราก็โดดเรียนเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาเป็นนักมวยแทน จะไปไหน เฮ้ย stop it ทำไมเราต่อยใครไม่ได้เลยเนี่ย เริ่มโกรธแล้ว โกรธโกรธเอาโกรธเข้าไป ไม่เป็นไร ต่อยไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราหารถมาชนนะ วันนี้กำลังวิ่งไปไหนเนี่ย จะไปทำงานหรือเปล่า เอาไปไหนอะ <laughs> มีรถให้เราขับปะเนี่ย นี่โชว์ลีลาเอาต่อยต่อยเตะได้ปะเนี่ย โอ้โห โอเคครับ อันนี้มันบ้านใครไม่รู้นะ แต่สวยดี โอเค ไม่มีรถให้เราเลยนะครับ คือผมพยายามจะหารถในตอนนี้ แต่ว่าไม่เจอสักคัน เดี๋ยวผมว่าจะแวะไปหาอะไรกินสักหน่อย มา เดี๋ยวชวนคนนี้ดีกว่า เฮ้ยพี่สาว นี่ มาแล้ว I'm broken broken Come with me why มาด้วยกันได้ไหม เอาผมกะว่าจะคุยนะครับ เดี๋ยวจะชวนไปกินข้าวเนี่ย โอเคไหม มาแล้ว เอาชวนไม่มาด้วย โอ้โหกะว่าจะชวนไปกินข้าวสักหน่อยกะว่าจะเลี้ยง ไม่มีใครมากับเราเลยนะครับและสองคนนี้นี่ก็นั่งอยู่ที่เดิมอะ เล่นกี่รอบก็ยังเห็นนั่งอยู่ที่เดิมนะครับ หลายรอบแล้วนะ โอ้หวัดดีมีใครมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย ซิด โอเคนั่งนะ มีอะไรบ้างอะ1,000 เยนก็มีนะครับ พิซซ่า สเต็กแล้วกัน โอเคมา โอ้โห สเต็ก โอเคครับ เอาต่อย <laughs> เอาทำไมไม่กินนะ action โอเคครับ นี่สเต็กร้อนๆ โอ้โห อร่อยมากๆเลย must must delicious นี่ thank you อาริกาโต ไอชิเตริโอไอชิเตริโอ จีบสาวคนนี้ได้ไหม จีบพนักงานขายของนะครับ talk ชมหน่อยแล้วกัน you are beautiful thank you อ๋อจูบได้ไหม no thank you กอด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  รักกันรักกัน เขาไม่มี โอเค เอา <laughs> โอ้ย พนักงานแบบยอมมากับเรานะครับ โอ้ my god แล้วคือวันนี้ไม่ทำงานแล้วเหรอ อือหือ วันนี้มาเดทกับนักมวยสาวนะครับ โอเค โอเค มานั่งด้วยกันไหม โอ้โห เป็นฉากที่แบบหวานซึ้งมากเลยนะครับ This is so good คือมันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆเลยนะ อ๋อแล้วเราจะกินยังไงอ่ะ เอากินกิน อืมหืม delicious oh my god โอเค อิ่มหรือยัง โอ้โห แล้วก็กินท่าเดิมนี่แหละ เอาเมื่อไหร่จะอิ่มเนี่ย อ๋อ ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาที่ดีไปนะครับ This is a good time Whoa oh my god พอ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  <laughs> ไม่กินแล้วเอา talk you idiot หรือเปล่า You look nice เอาโกรธเหรอ โอเค เอาไม่ยอมมากับเราอ่ะ รู้สึกว่าการจีบของเราจะล้มเหลวหรือเปล่า Thank you มีแอบโกรธเราด้วยนะ งอนหรือเปล่าเนี่ย ไม่งอนนะจ๊ะ อ่ะ กอดได้ไหม Stop joking โอ้ยกินไม่เสร็จสักที โอเค เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกดูนะ ตามมาแล้วนะครับ Get away ไปไกลเลย Stop โอ้โห รู้สึกว่าจะเริ่มโกรธแล้วนะครับ เอาเจอแฟนงอนแล้ว เพิ่งจีบเมื่อกี้ เอาชมแป๊บเดียวอารมณ์ดีแล้ว Thank you you are so sweet เธอหวานจังเลย มา ไปด้วยกันไหม มา ไปเดทกัน ไปในที่ที่มีแต่เพียงเราสองคน Somewhere only we know โอเคครับ ไปแล้วนะ <laughs> รอบนี้คือผมจะไม่แกล้งตำรวจนะครับ รอแบบรอบหน้าก่อนนะ อันนี้ผมจะพาแบบสาวคนนี้ไปเดทนะครับ ไปเที่ยวกัน เอ้ย โอ้โห รถ โอ้ เออท่านผู้ชม ไม่นะ ไม่รู้ว่าการเดทครั้งนี้จะล้มเหลวหรือเปล่า กำลังจะพาไปเดทอยู่เลย โอเคครับ โอ้โห เอารถแรงเกินไป โอ้ย ผมว่าผมไม่เอาละ โอเค มา ไปด้วยกัน วิ่งนั่นแหละ มาเร็ว มาเร็วพี่สาว อือหือ พาพี่สาวไปห้องได้ไหมเนี่ย ไปสวีท กะว่าจะไปต่อยมวยนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเลยนะ อันนี้ใครเอา อ๋อ คือมันคือดวงไฟนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันคืออะไรนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นชานมไข่มุกนะครับ วางไว้ข้างทางอะไรอย่างงี้นะ โอเค แถวนี้ไม่มีคนเลยนะครับ มาเร็ว มาเร็ว อือหือพุ่งไป <laughs> คือวิ่งไม่เหนื่อยเลยเหรอ โอเคครับ ตัวนี้มีสไลเดอร์นะ โอเคมา มาด้วยกันเร็วพี่สาว Come on come with me โอ้ วิ่งมาเร็วมากเลย มาเล่นด้วยกัน คิดถึงตอนเด็กๆนะครับ มาสไลด์ซะหน่อย เล่นเหมือนเด็กเลย Action ได้ไหม เอาสไลด์ นี่ <laughs> โอ้ มาแล้ว อือหือ น่ารักเชียว รักเลยเนี่ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บได้ไหม Stop messing around กอดไม่ได้ I want to play anyway. โอเค ตอนนี้ยังไม่ให้กอดนะครับ รู้สึกว่าอารมณ์จะไม่ค่อยดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปที่อื่นดูนะ โอเคครับ ไอ้ร้านนี้ก็ยังไม่เปิดเลยนะครับ ผมงงมากเลยนะไอ้ร้านเนี้ย ทำไมเขาไม่เปิดกันนะ พ่อครัวก็ทำอาหารแต่ร้านไม่เปิด มันคืออะไร <laughs> โอ้ รู้สึกว่าจะรีโนเวทร้านใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหาซื้ออะไรให้แบบสาวก่อนนะ โอเค เอาอะไรดีอะ rice ball อะมันคืออะไร มันคือข้าวเหรอ หรือว่าอะไร thank you พบเคซื้อ แล้วก็เอาเป็นโอเด้งแล้วกัน โอเด้ง แล้วก็ให้เธอคนนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่สาวนะ thank you นี่ข้าวปั้นนะครับ นั่นไง อ๋อ เป็นข้าวปั้นญี่ปุ่นนะครับ rice ball ข้าวปั้นวงกลมอ่ะ อ่ะ กินเลย hello โอเค เดี๋ยวให้คนนี้บ้างนะ <laughs> คือเขาไม่รับนะครับ โอเค กินให้อิ่มไปเลยอ่ะ ให้อีก Thank you โอเด้งไป อือหือ กอดได้ไหมให้ขนาดนี้เนี่ย กอดกอด พอได้กินแล้วอารมณ์ดีเลย น่ารักนะเรา no thank you โอ้โห จูบสักทีก็ไม่ได้จุ๊บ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  มัสมัสมัสอ่ะ อย่างน้อยก็ดีใจอ่ะ จูบไม่ได้อย่างน้อยก็ได้รักเธออ่ะ โอเค you have a nice face มาด้วยกันไหม โอเค มา มาด้วยกันเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมา <laughs> โอ้โห แล้วดูดิครับท่านผู้ชม คือแบบเรามีผู้หญิงสองคนนะครับมากับเรานะ สาวสองคน แล้วประเด็นคือเขาเป็นแบบทำงานเป็นเจ้าของร้านนะครับ ไม่ใช่ดิทำงานเป็นพนักงานร้านขายของนะครับ แต่เขามากับเรานะ อันนี้ก็ how do I look โอเค <laughs> อันนี้เรายังซื้อของได้เหรอเนี่ย โอ้โห ซื้อได้ยันข้างนอกเลยนะครับ อันนี้ขนาดไม่ได้อยู่ในร้านเนี่ย พกของมายังไง เดี๋ยวให้คนนี้ด้วยอ่ะ เอาโคล่าไป โอเค Hello thank you Hello คนนี้จีว่า what เดี๋ยวซื้อให้หมดเลย เอาแพงที่สุดแล้ว เอาโอเคไหม Item are full ของเต็มแล้ว รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะกินอิ่มแล้วนะครับ ผู้หญิงใส่หมวกฟาง ลูฟี่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ เป็นราชาโจรสลัดหรือเปล่า โอเค อีกคนก็เป็นแฟนเรานะครับ อีกคนก็เป็นเพื่อนสาวนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปชกมวยที่ไหนได้บ้างเนี่ย ชกคุณครูได้ไหม ต่อยครูนะอ่ะ ต่อย ต่อย โอ้โห <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องเรียนกันนะ โรงเรียนมหาลัย แอบหนีเรียนนะครับ สุดท้ายก็เข้ามาในห้องเรียนนะ โห สองคนนี้ก็ตามติดๆเลย โห ไม่เฝ้าร้านบ้างเหรอ โอ้โห ท่านผู้ชม ยอมทิ้งงานตัวเองเลย แล้วเวลาลูกค้ามานี่ใครเป็นคนแบบรับงานเนี่ยฮะ ใครเป็นคนขายให้ลูกค้า โอเค ตรงนี้มีอะไร กรีนเหรอ คอฟฟี่ เอากาแฟสักกระป๋องแล้วกัน เอาที่แพงที่สุด Thank you โอเค มาครับ อ่ะ ให้ทั้งสองคนเลยอ่ะ ทั้งเพื่อนทั้งแฟนเนาะ Thank you เฮ้ย สวัสดีทุกคน มา ถึงเวลาเรียนแล้วอ่ะ สุดท้ายก็กลับมาเรียนเหมือนเดิม เอาครูมาแล้วนะครับ Hello I'm happy ฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึกที่มีชีวิตอยู่นะ เอานักเรียนออกไปกันหมดแล้ว โอ้โห มันคืออะไร โอ้ my god โอเค ไปได้แล้วทุกคน มาแล้ว เขาไปกันหมดแล้วเนี่ย ไปกินข้าวมาเนี่ย กลับบ้านถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว Hello โอเคครับ เขากลับกันหมดแล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.